นาหลังแล้วกรูมครับผมโมโหตรงนี้ยิงยัดเลยครับกรูมจัดสิครับผมก็โมคิวครับก็ซ่ากรูมขึ้นมาบอกเลยก็ซ่าได้เปรียบกว่าเยอะได้ไปแล้วหนึ่งกรูมได้ไปแล้วสองไหมไปยังรอบอสต์เดชมาไปยังรอทสเปนไปดองนี้สุดยอดนะเจมยังไงไปดีมดัดเจมเหมือนกันหนึ่งหนึ่งแล้วแทก อมไ m i d สแล้วแม็กซ์ตันัสมาพอดีเปิดหนึ่งก่อนแล้วเลื่อนไม่เต็มเก็บสองหรือเปล่าจะเก็บสองก็ันแล้วหมดเลยสี่ยังไวเลยโดนสองทาง sharp ทอปีหนึ่งนะทอปีสะก่อนขาดไม่เดียวผมว่าล่วงล่วงจริงๆโดนละเห็นหรือเปล่าไม่น่าเห็นนะเห็นโดนเรียบร้อยเกมครับเห็นเห็นแล้วเรียบร้อยไม่ลอดเชอร์ดีสปอร์ตไว้อยู่วะตรงนี้แล้วฟังตัวเองหรือเปล่าเก a r p ที่เลี่ยบสุดเปอร์มาเกมท้าย โอ้เหลือบางรอนคนเดียวข้างข้างแต่แบบข้างเรียบไม่เรียบไม่เรียบเรียบร้อยวิ่งเอาไม่ไปแทงกันเดือเชื่อฮะชาเปอร์อีสปอร์ตสี่ต่อสองนี่ยืนอยู่ว่าไฟของมาริยาบาตแล้วแป๊ะเรียบร้อยอีกหนึ่งเดวเทนเกมมิ่งกำลังจะปลดล็อกไก่ได้ครับผมในทัวร์นาเมนต์นี้ไฟเผาเรียบร้อยครับผม หอมหรือเปล่าแล้วแบตได้มาลอสไปครับเล่นน่าเรียบล้อถ่ายสองถายสามครับผมเป็นแฟลตนะโอ้แล้วโยเดินมาถอยพอดีถอยพอดีรอดไปไม่รอดครับไม่ได้กรูมครับผมเดทเห่ะเหลือกองโคนนะที่ยังเล่นได้เหลือคนเดียวนี่เดือด้เรียบร้อยเดทเกมมิ่งสมองตรงกลางครับเรียบร้อยครับหนึ่งต่อสี่ไม่ถือว่าลุมนะครับใช่ครับกาจะเรียกว่าหยาท่านผู้ชมครับเรียบร้อยครับผมเดทเกมมิ่งโอ้โีออนดึงไว้ได้ยังไงอ่าถ่านร้อยเปอร์เซ็น

คนที่เหลือตั้งแต๊ล่เจมส์ซ่านั่งไปโอ้โหดูดิแล้วบาลโถไปน้องเต้น้อยด้เต้น้อยก่อนน้องไปน้องบุญสเต้เหมือนกันแล้วยิงปีของเจมส์ซ่าเจมส์ซ่าบอกขออียนัดหนึ่งขออียนัดหนึ่งจูโน่น็อกหลอกกินจิแล้วน็อกจีนต้องหลอกจู่วลีโอดับเบิลน็อกแล้วดูจูโน่บันจบวันนี้เก็บบอลโถกับหลอกกินจิไปจูโน่กับดับเบิลคิวครับนีดับเือนท่านเลยเรียบร้อยเจมส์ซ่าหน้าหลัง่านผู้ชมครับ มันโดไหลขวามามันโถอินเตอร์สไตมาเรียบร้อยรถเล่นมาแต่รถของมันโถ,นโถ,นโถนไปสองต่อตีจังนี้อะไรขึ้นมารถเล่นมาแล้วไปชนรถของกล้วยยันตันรถของรถเล่นมาไปสุดท้ายเรียบรอย้อยสกีรปิดงาน MS ชนบุรีครับผมเกมนี้แล้วสเปย์มาปีเรียบร้อยธนวัฒน์เป็นดนจัสโมเมนต์ได้เหมือนกันท่านผู้ชมครับเอินเทอเดินไดขึ้นมา,าสุดท้ายนี่สุดท้ายธาน,าานวัฒน์มาเรียบร้อยครับเอ็มีเอ แสามทีหมาดูดักแมนสเปรคอนโตรอยู่ตรงนี้โหน็อกไปหนึ่งนับน็อกแชมป์ไปเซียเดินขึ้นมากับเจคอบยังไงแต่ว่าเทคืนไปได้ครับจากเอสคูเซียน็อกแชมป์ไปล็อกซ้ายเอสคูเซียล็อกขวาแบบนี้เรียบร้อยครับเอฟไอพีเฮดดับเบิลแชมป์ในวันแรกอ่ะกูเล่นเหลือแค่คนเดียวครับโค้สุดท้ายเรียบร้อยครับเอฟไอพีเฮดครับไก่ที่สามของพวกเขาครับเอ็มเอสเอมาแล้วเจ้บหันมาสะบัดน็อกสถีไป่ได้จีโน่เก็บเจคอบไป ถ้ามีการเฉลยเกิดขึ้นแคร์ไอกรูเซียปิดจูริโอไปตอนนี้เหลือแค่คนเดียวคือบอบโบครับและบอโบได้มาธนวัตรขับอยู่ท่านผู้ชมครับออเอ,อ,อไอทีแชมป์กินไก่ครับ